สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
ปัดโท มื้อนี้มาคืออีหยังแท้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มันคืออยากส่งผมลิกจิกดีแท้
อันนี้โดนลุมค่ะ
ดูนะ <laughs> เวลา <laughs> สะออนเจะคลองได้เนาะเนาะ <laughs> เพิ่นสะออนเจ้าของ สวยไหม ลุกขึ้นยืนดูป่ะนี่ลุกขึ้นยืนดู เอา
อีโพอ่ะ
ขอบคุณพี่คณิงกับพี่ยาหยีไป ขอบคุณแบบใหม่พัสลีแล้วเร็ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เลิศ เลิศขนาดเลย
เสร็จแล้ว แค่ชุดเรียบร้อย
ห้ามกินเด้อบัดนี้ลิ้นสิออก
นั่นนั่น
เราทำผมใหม่พี่ยาหยีเอาโบแล้วก็ทำผม เติมปากเติมแก้มไปพี่นิด
เติมแล้วค่ะ
เออ
ป้าดสวยให้
<laughs> สะออนจะคลองด้วยนั่นน่ะเนาะ
ป้าดคือขาวแท้ปะเนี่ย
น่ะ
ลูกสาวสวยแล้วพ่อ
แต่งหน้าโดยพี่เจนทรงผมโดยคณิงกิฟ
แม่แน่กับแต่งให้เฝ้าค่ะเพราะแม่แน่กับเฝ้าคือกัน
อันนี้โดยพี่ยาอยู่ ทาผิวด้วยเกล็ดมณีนะ
เป็นการสีดผิวที่ขาวในเร็ววัน
นั่น
ขอบคุณไหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นนั่น
เพิ่นเกือบบ่ได้ขึ้นห้านเด้อมื้อนี้เด้อ
เออ
นั่งรถตีบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาเพิ่นคาดแต่
โอ้ย
อยู่อันเต้นนี่
แค่ว่ามาผู้เดียวนั่งเอกใจเกินร้อยดับเบิดแล้วล่ะ
แม่แน่นไปเห็นสคริปต์เอ้าคือบ่มีเพลงกีฬาดอกก็เลยยิงกลางไปบอกเขา
อนาคตดับเบิดแล้ว แต่ว่าลองเพลงนั่นให้แม่ฟังกันได้แล้ว
เขาบ่เห็นว่าเพิ่นมา
ปาเมียมาเลยนะแม่ ปาเมียมาเลยนะแม่ เอาแต่ตอนปาเมียมาเลยนี่
ป้าเมียมาเลย
เออ
ป้าเมียมาเลยอาย
เออ
ใจบ่ใจบ่
เออ
ลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลย
เฮ็ดท่าพร้อมด้วยสิท่านะ
เฝ้าไปป่าเมียมา
พี่น้องสวรรค์บ่ มุเจ้าสวรรค์คือข่อยบ่ วันนี้วันที่2ของน้องแพรวานะคะ ขึ้นใจเกินร้อย แล้วก็สิ่งนี้ค่ะต่อไปต่อไปต่อไป แม่มักแม่จ้างนะคะ มาหาหมูแต่แม่นั่นก็ได้ไปอยู่ผู้เดียว ไปอยู่ไข่น้ำแม่อุ้ยบ่